สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้นะครับขอนำเสนอนะครับหลวงปู่ทวดนะครับเป็นรายการอัปเดตกันหน่อยนะครับตอนนี้เหลือไม่มากแล้วนะครับเหลือไม่มากครับก็มีแบ่งปันที่พี่มาเหมาไปกันด้วยนะครับนะแล้ววันนี้ครับเดี๋ยวมาให้ชมนะครับวันนี้มีอ่ารายการนะครับ นะครับนะรายการแม่ทัพนะฮะลังลายเซ็นครับนะนี่ครับน่าจะเป็นเนื้อทองประธานทองทิพย์ไปพี่นะเนื้อจะเป็นเนื้อประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ครับเรามารับชมไปพร้อมๆกันนะพี่ชายนะครับชอบถูกใจนะครับรายการไหนนะครับเดี๋ยวมาลองเลือกรับชมกันดูนะพี่ๆนะวันนี้น้องก็เอามาให้พี่ๆนะหลายรายการเลยนะครับเดี๋ยวมาลองเลือกนะฮะรับชมไปพร้อมๆกันนะครับพี่ชายนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากรายการแรกกันเลยนะครับรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับนะฮะส่วนกลางวันนะครับใครอยากได้ลุงยานะครับรอกลางวันได้เลยนะครับเดี๋ยว อี พี กลางวันนี้ครับมาจัดการให้อีกหนึ่ง อี พี ครับส่วน อี พี นี้มาเป็นงานเพียวๆกันก่อนครับเดี๋ยวเริ่มจากรายการแรกกันเลยนะครับรายการที่หนึ่งฮะ รายการที่หนึ่งนะครับขอนำเสนอนะองค์แรกครับรายการนี้ครับ นี่ฮะ รายการนี้นะครับเป็นเหรียญแม่ทัพนะครับ นี่ฮะเหรียญแม่ทัพนะครับ ลังลายเซ็นด้วยนะครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์องค์นี้หมายเลขหกแปดห้าครับหกแปดห้านะครับนะฮะองค์ละสามร้อยบาทพี่ชายนะครับนะจับคู่นะฮะองค์สามร้อยบาทจับคู่ห้าร้อยนะครับ นี่ฮะองค์ที่หนึ่งนะครับงานเพียวๆพี่นะครับ นี่ฮะ ต่อมารายการที่สองครับเลข code number สองเก้าห้าครับเลข code number สองเก้าห้าครับรายการที่สองนะครับนะ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับนะ นะครับไล่ไปเลยราคาเดียวกันเลยนะพี่นะ ต่อมาครับรายการที่สามครับเลข code number หกศูนย์สามครับ รายการที่สามเลข code number หกศูนย์สามครับนี่ฮะสวยๆครับพี่ชายนะครับ ต่อมารายการที่สี่ครับรายการที่สี่เลข code number เก้าสิบสี่ครับรายการที่สี่เลข code number เก้าสิบสี่ครับ นี่ฮะ ต่อมารายการที่ห้าครับรายการที่ห้าเลข code number เก้าสิบสามครับรายการที่ห้าเลข code number เก้าสิบสามครับ นี่ฮะ ต่อมารายการที่หกครับรายการที่หกเลข code number ห้าสามเจ็ดครับรายการที่หกเลข code number ห้าสามเจ็ดครับรายการที่หกนะครับ รายการที่เจ็ดเลข code number สามสองเจ็ดครับรายการที่เจ็ดเลข code number สามสองเจ็ดครับ รายการที่แปดนะครับเลข code number นะครับองค์นี้นะครับ รายการที่แปดเลข code number นี้แปดหกแปดครับนะฮะแปดหกแปดครับหามเงินหามทองครับพี่นะแปดหกแปดนะครับรายการที่แปดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่เก้าครับรายการที่เก้าเลข code number หมายเลขห้าสิบสามครับรายการที่เก้าเลข code number หมายเลขห้าสิบสามครับ นี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายนะฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบเลข code number หมายเลขนะครับรายการที่สิบไปพี่นะ รายการที่สิบเลข code number หมายเลขสี่ศูนย์สี่ครับพี่นะครับรายการที่สิบเลข code number สี่ศูนย์สี่ครับหามเงินหามทองครับพี่ นะครับสี่ศูนย์สี่นะครับรายการที่สิบนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะ รายการที่สิบเอ็ดนะครับนะรายการนี้ครับ เลข code number เจ็ดเจ็ดสองครับรายการที่สิบเอ็ดเลข code number เจ็ดเจ็ดสองครับ นี่ฮะรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองเลข code number สองหนึ่งศูนย์ครับจากร้ายกลายเป็นดีครับสองหนึ่งศูนย์ครับพี่นะรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสามนะครับรายการที่สิบสามจะเป็นมหาชนวนโบราณบ้านเชียงครับเลข code number ตองสามครับได้มาหนึ่งองค์พี่เมื่อวานนี้ครับไปปิดมานี่ฮะ นี่ฮะตองสามใครรับนะครับองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับตองสามใครรับองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับรายการที่สิบสี่เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับนะเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับองค์นี้จะเป็นเลข code number สามห้าแปดนะครับ สามห้าแปดนะครับรายการที่สิบสี่นะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าอ๋อเลข code number หน้ารายการที่สิบห้าเลข code number อยู่หน้าครับนะเลข code number สองเก้าครับรายการนี้มหาชนวนน้ำทองครับนะเลข code number สองเก้าครับ นะครับเหลือองค์หนึ่งนะครับนะเสมานะครับ ต่อมาครับจะเป็นเหรียญน้ำเลิกครับนะเหรียญน้ำเลิกนะครับของนี่ครับเป็นรายการน้ำเลิกรายการที่หนึ่งด้วยครับน้ำเลิกเสมาพระธาตุพนมหลังเรียบครับต่อเก้ารอบนะครับเอ้ยตอกนี่เก้าเก้าเก้าล้านครับนี่ฮะเลข code number สองศูนย์สี่ครับพี่นะองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะน้ำเลิก นะครับ นี่ฮะน้ำเลิกองค์สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่ สิบเจ็ดครับ สิบเจ็ดเลข code number หนึ่งแปดแปดนะครับสิบเจ็ดเลข code number หนึ่งแปดแปดครับจับคู่ได้นะครับจะลดให้นะครับจับคู่เอาไปห้าร้อยห้าสิบพอชุดคู่นี้นะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบแปดครับสิบแปดเลข code number นะครับหมายเลขห้าสิบเจ็ดครับสิบแปดเลข code number ห้าสิบเจ็ดครับนะนำเลิกนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเก้าครับสิบเก้าเลข code number สิบเก้าเลขโค้ดเบอร์สองศูนย์เจ็ดครับ สิบเก้าเลขโค้ดเบอร์สองศูนย์เจ็ดครับรายการที่สิบเก้า ต่อมาครับพี่ชายรายการยี่สิบรายการสุดท้ายเลขโค้ดเบอร์สี่ห้าเก้าครับเลขโค้ดเบอร์สี่ห้าเก้าครับทองแดงรมดำพี่นะ นี่ครับเหลือองค์เดียวแล้วพี่ทองแดงรมดำนะครับนะเอาไปพี่ชายนะครับนะครับทองแดงรมดำนะครับองค์นี้แบ่งอยู่ที่นะครับสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทนะครับนะตอนนี้นะกราบฝากพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับฝากอุดหนุนกันด้วยนะส่วน อี พี วันเด็กเอาเป็นลงยามาให้นะครับแล้วก็มีรายการอ่าทองทิพย์โบราณนะครับมาให้แบ่งปันพี่ๆนะครับนะสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ